ยังเดินผ่านทุกวันที่ที่เราพบกันเมื่อก่อนอยังจำซ้ำๆได้ทุกตอนเรากับมีใครมามุนย้อนเวลาตาก็คงจะหมุนย้อนได้แค่นในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้วยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหาได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นทิศเดียวกันนี้ เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธออยู่ตรงนี้สมอตลอบมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นเดืนและทองฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่าฉันยังรักเธออยากเจอเธอเลืเกินเพราะก,ก่อนที่เราต้องเดินแยกทางฉันมีความคิดหลายหลาอย่าง ลายอย่างเลือก,กันที่ฉันไม่ได้พูดไปแต่กลับมันนึกขึ้นได้ในเวลานี้ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไีนแสนไกลาหากเธอนั้นยังอยู่ กอดเธอให้ชื่นใจและคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉันได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนหเธอผ่านมาเห็นจี่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยังข้างเธอ อยู่ตรงนี้สมอตลอดมาใี้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นเดนและท้องฟ้ามันเป็นความคิดที่กระซิบว่าฉันยังรักเธอ